พิราบคาบข่าวในวันนี้นะคะ เสนอตอนวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ติดตามรับชมพร้อมกันค่ะ
การที่งานจะสำเร็จได้นั้นจำเป็นต้องมีกำลังพลที่มุ่งมั่น ตั้งใจ เสียสละ และซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ของตนเป็นอย่างดี วันนี้พิราบคาบข่าวจะพาทุกท่านมาพบกับกำลังพล ที่ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยดีตลอดอายุรับราชการ และอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะกำลังพลเหล่านี้กำลังจะได้พักผ่อนอย่างเต็มรูปแบบกับชีวิตในวัยเกษียณ แต่ละคนเตรียมตัวใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างไรกันบ้าง ไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับผมวัชระศรีจามรชื่อเล่นชื่อใหญ่ครับปัจจุบันทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวและผู้ดำเนินรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกองทัพบกปฏิบัติหน้าที่อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นครูฝึกอาชีพสี่ของกรมกิจการพลเรือนทหารบกศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกครับ ก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นจริงๆแล้วถ้าพูดจริงๆก็คือบรรพบุรุษนะฮะเป็นอย่างคุณปู่ทวดเนี่ยเป็นนายทหารพันโทพระอัคนีวุฒิซึ่งเป็นต้นนามสกุลศรีจามรที่ได้พระราชทานจากรัชกาลที่หกอาจจะเป็นต้นกำเนิดจุดหนึ่งก็ได้ที่ว่าอยากจะรับราชการแล้วก็มีคุณพ่อ ก็คือเป็นจ่าสิบเอกนะฮะที่กรมที่ทหารก็อาจจะเป็นจุดประกายแต่ว่าตอนนั้นก็คือว่ามองว่าอาชีพทหารทำให้ ครอบครัว คุณพ่อไม่ค่อยได้อยู่ด้วยมีความเป็นระเบียบค่อนข้างจะสูงจะสอนให้เรารู้สึกว่าระเบียบมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยุ่งยากก็ทำให้เป็นจุดหนึ่งก็ได้ทำให้เราเออก็ได้เข้ามาอยู่ในกองทัพในที่สุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณที่นี้นะฮะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตอนนั้นก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวก่อนลูกจ้างชั่วคราวรายปีคือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีทั้งจัดรายการคนเดียวตัดต่อเสียงคนเดียวคือนั่นคือเมื่อก่อนเราจะมีรายการสยามมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราได้โดยที่ไม่ต้องมามีบทก็ได้เพียงที่เราไปเห็นมาอย่างโครงการแต่ละโครงการเราเห็นอะไรมาเนี่ยเราสามารถที่จะพูดได้จนทุกวันนี้บางทีเนี่ยน้องที่ทำด้วยเนี่ยส่งข้อมูลมาเนี่ยเรามองแล้วก็อ่ะโอเคสิ่งที่เราเห็นมาทั้งสัปดาห์เนี่ยก่อนจะจัดรายการเนี่ยเราสามารถพูดได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีกระดาษก็ได้ โดยธรรมชาติเกิดเรื่องอุปสรรคคือคนคนที่อาจจะไม่เข้าใจตัวเราไม่เข้าใจในเรื่องของการทำงานของเราหรือว่าอาจจะมีมโนคติต่างๆอันนี้ซึ่งซึ่งเป็นเรื่องปกติครับถือว่าไม่ใช่อุปสรรคสำคัญแต่ว่าที่สำคัญก็คือเรื่องของ การมองมากกว่าคือถ้าเกิดว่าจะทำอย่างไรให้เขามองแบบที่เรามองหรือเรามองอย่างไรอย่างที่เขามองแล้วมา balance กันให้ได้มากกว่า ประทับใจน่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่อย่าง พี่น้องคนที่มาก่อนเราก็อาวุโสกว่าเราจะเรียกพี่ไม่ว่าเขาจะเป็นเป็นจ่าเป็นในสิบหรือใครต่างๆเนี่ย และถ้าเกิดมีรุ่นน้องมาเขาก็จะเรียกเราว่าพี่เหมือนกันอาจจะมีความผูกพันในเรื่องของความเป็นพี่เป็นน้องจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นระบบนี้อยู่แม้กระทั่งบางคนเป็นน้องใหม่เข้ามาอาจจะเป็นรุ่นลูกด้วยซ้ำไปแต่เราก็ยังเรียกว่าเออเราเป็นพี่น้องกันอยู่
ที่ผ่านมาที่พี่ทำมามี
ถ้างั้นจะมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งเมื่อก่อนนี้เดินทางโครงดูโครงการมาจากพระราชดำริเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ท่านเนื่องจากเป็นผู้สื่อข่าวดรสุเมธตันติเวชกุลท่านก็เดินมาบอกว่าคุณวัชระเวลาเขียนข้อมูลของพระองค์ท่านเนี่ยต้องละเอียดนิดนึงถี่ถ้วนด้วยนะจริงๆไม่ได้มีอะไรผิดหรอกเนื่องจากว่าพระองค์ท่านฟังอยู่เป็นความรู้สึกพระองค์ท่านฟังอยู่มีความรู้สึกเออขนลุกนะเพราะว่าอย่างที่ทราบว่าในหลวงรัชกาลที่แล้วท่านทรงงานเยอะแล้วก็ทรงงานดึกท่านจะตื่นมาฟังรายการตอนเช้าหรือแต่ว่าถ้าเกิดว่าระดับดรสุเมธท่านพูดเนี่ยแสดงว่าพระองค์ท่านฟังจริงๆนั่นก็ถือว่าเป็นความปลาบปลื้มที่ถือว่าที่สุดของชีวิตครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจที่เราได้สนองงานพระองค์ท่าน
หลังก่อนเกษียณยังไงบ้าง
มองว่าน่าคืออยากจะทำอาหารเพราะว่าพอจะมีฝีมือทำอาหารบ้างอาจจะเป็นอาหารเดลิเวอรี่นะครับแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในขั้นของการศึกษาอยู่ ส่วนที่สองก็คือตอนนี้ก็จะมีคนท้าบทามว่าอยากจะเป็นนักพากย์เสียง คิดนะฮะว่าเวลาที่เราโดนคนตำหนิเยอะๆเวลาที่เราต่างๆเราจะมีอารมณ์เราจะกลุ่นอยู่พอสมควรแต่ที่บ้านเคยบอกว่าขอได้ไหมว่าถ้าเกิดออกจากที่ออฟฟิศเนี่ยทิ้งปัญหาทิ้งอารมณ์ต่างๆเอาไว้อย่าติดกลับบ้านทิ้งไว้ที่นี่ทิ้งไว้ที่ทำงานแล้วเราก็จะมีความสุขได้อีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้มีเวลาเคยไปที่วัดอินทร์ไปนั่งสมาธิด้วยซ้ำไปก่อนกลับบ้านเพื่อเราจะทิ้งทุกอย่างเอาไว้ณจุดนั้นแล้วเราจะนำอย่างเดียวคือความสุขกลับบ้าน